ครับหักออก ปั๊บ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ถ้าขาดเลยกระเด็นครับเพื่อนๆวิธีทำนะครับ มันก็ช่างๆก็ลองดูกันไปครับ ถ้ามันดีก็ ทำตามก็ไม่ว่ากันครับครูพักรักจำครับ ผมก็จำเข้ามาเหมือนกันครับ ใครทำดีนะครับ เราก็ทำครับทำตามเขามันจะได้เร็วขึ้นครับ อย่ายึดติดแต่ความคิดตัวเองที่อย่างที่บอกครับ เปิดโลกกว้างวิสัยทัศน์บ้างดูคนอื่นบ้างไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับถ้าสั้นๆมันก็ตัดกับเมื่อกี้ได้ง่ายเนาะมันก็ตัดแบบเมื่อกี้ได้ครับ แต่ถ้ายาวๆมันไม่มีอะไร ไปยันด้านหลังหรือวัดอะไรทำนองเนี่ยครับ วันนี้เราก็ตัดด้านนี้ครับ เอาไม้มา ไม้ราวมาวาง แล้วก็ตัดประมาณสามเซนครับเพื่อนๆ ตัดเดือยเดือยมาสามเซนนะครับ วิธีตัดแบบนี้ก็ตัดสำหรับไม้ยาวครับ หน้าหลังต้องตรงกันครับ ต้องวัดให้ได้ครับ ถ้ามันแคบเขาเรียกอะไรนะ ด้านใดเล็ก มันแคบกว่ากว้างกว่าเนี่ย เวลาตัดมันก็จะดีดครับ ไม้มันก็จะฝืด มันจะดันไม่เข้า ถ้าเกิดหลังด้านหลังเนี่ยครับ ด้านหลังแคบอะครับ หรือถ้ากว้างมันก็ไม้ก็จะวิ่งอะไรทำนองเนี้ยครับ ไม้ที่เราตัดมันก็จะกระเด็นนะครับ เนี่ยครับ วัดความสูงความต่ำครับของเดือยครับ ใบเลื่อยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ เราก็ทำ ประยุกต์ใช้ครับ เป็นเครื่องมือเราทำเป็นเลื่อยธรรมดาครับ เราก็ประยุกต์โต๊ะใช้มันเพื่อความรวดเร็วและทำงานง่ายครับ เนี่ยครับ เราตัดไปครับ เนี่ยถ้ามันตึงด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะกระเด็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมันยาวด้วยครับ เพราะว่าไม้เจ็ดนิ้วเนาะมันก็ยาวครับ สิบเจ็ดเซนนะครับ ลองดูที่ว่าได้ไหมถ้าตัดครั้งเดียวไม่ได้ครับ ในเมื่อไม่ได้เราก็ ตัดด้านเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตัดอีกด้านทีหลัง เลื่อนเลื่อยลงอีกนิดนึงค่อยตัดอะไรทำนองนี้ครับ เนี่ยครับ วิธีการทำครับ ผ่าเดือยแล้วก็ตัดปากไม้ครับเพื่อนๆเชื่อว่าหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะครับ แน่นอนครับไม่เคยเห็นวิธีทำครับ เห็นแต่เฟอร์นิเจอร์ที่สำเร็จแล้วครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บไว้ครับ เป็นวิชาความรู้สำหรับตัวเองด้วยครับ วันหน้าจะได้มาดูครับ ใคร ที่ไม่เคยทำจะเข้ามาดูก็เชิญครับไม่ว่ากันครับ จะนำไปปฏิบัติก็ไม่ว่ากันครับก็เราถ่ายทอดไว้แล้วเนาะผมว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปแล้วลองทำคลิปยาวดูครับ ยาวมากครับ สิบสอง สิบสาม นาทีเลยครับเพื่อนๆ ถ้าใครดูจบนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดครับ ขอบคุณมากเลยครับ เนี่ยครับ วิธี ตัดปากไม้ขนาดไม้ยาวครับ แบบไม้ยาวครับเนี่ยเพื่อนๆค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ รีบร้อนมันก็ทำให้งานเสียได้ครับ ยังไงก็ฝากครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ เนี่ยครับกว่าจะตัดเสร็จทำเสร็จนี่ตัดคลิปก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ครับ ภาคภาคในนั่งภาคภาคแล้วภาคอีกครับ